ในเรื่องของของเอ่อเดี๋ยวนะคะอาจจะไปยังไงต่อนะ
บ้านสวนปลูกปัญญาครับ
อ่าอ่า สำนักงานพัฒนาชุมชนโอเค
ด้านปราบปราม
ปราบปรามปราบปรามพวกอย่างเราเลยนะ สำนักงานพัฒนาชุมชน รวมรวมแล้วต้องแบบเฮ่เฮ่ก่อน
ใช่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 
ใช่ไหมต้องต้องใส่รหัสกันก่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
หมู่เฮาโคกหนองนาอำเภอสะเมิงใส่รหัสพร้อม พร้อม
ตกเกิน เคยทำเคยทำทำไปแล้วแบบว่า พูดไม่เข้าหูกันทะเลาะกันไหมคะ
โอ้ประจำมาบ่อย
ปัญญาปันสุขอ๋อไม่ใช่ ห้าสี่สามสองเอ้ยยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ กดไลค์นะครับกดไลค์กดไลค์กดไลค์ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะไปโดนต่อมอะไรอ่ะ